안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวคอนเสิร์ตของ Red Velvet นั่นเองที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ในตอนนี้ทางค่ายเนี่ยได้ประกาศออกมาแล้ว SM True เองเนี่ยก็ประกาศเช่นกัน ว่าคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยของ Red Velvet นั้นถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยประกาศออกมาว่าจอยหนึ่งใน member ของวงจะไม่เข้าร่วมคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยด้วย แต่ว่าในครั้งนี้ประกาศเลื่อนคอนแบบไม่มีกำหนดเลย เพราะว่าเหตุผลที่ทาง SM บอกนะครับก็คือสุขภาพของสมาชิกนั่นเอง อย่างจอยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมได้ และในล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าเวนดี้นะครับ member อีกหนึ่งคนจะตรวจพบเชื้อโควิด -19 นะครับแล้วก็ทำให้ไม่สามารถจะเข้าร่วมคอนเสิร์ตได้ เพราะว่าต้องพักรักษาตัวต้องกักตัว แล้วก็ดูแลสุขภาพของเวนดี้เองให้หายดี 100%ก่อน ตารางงานอื่นๆของเวนดี้เองเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตารางงานสำหรับการเป็นดีเจหรือว่าการจัดคลื่นวิทยุนั่นเองงาน fansign ต่างๆเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปด้วยนะครับเวนดี้เนี่ยได้มีการฉีดวัคซีนแล้วก็ booster อะไรต่างๆ ครบหมดแล้ว แต่ว่ายังตรวจเจอเชื้อโควิดอยู่นะครับตามมาตรการเนี่ยก็เลยต้องพักกักตัวให้หายดีก่อน ดังนั้นเนี่ย SM ก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะเลื่อนคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยออกไป เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย member ถือว่าเข้าร่วมคอนเสิร์ตไม่ได้ 2 คนแล้ว รวมไปถึงหลังจากนี้เนี่ยตารางงานของสาวๆเองเนี่ยก็ต้องเปลี่ยน plan กันใหม่ทั้งหมดเลยทำให้ไม่สามารถวางคอนเสิร์ตในเดือนพฤษภาคมนี้ได้จริงๆจำเป็นที่จะต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ และก็ประกาศคืนเงินสำหรับแฟนๆที่ซื้อตั๋วจองตั๋วกันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนเลยแบบเต็มจำนวนด้วย ซึ่งขั้นตอนการยกเลิกหรือว่าการคืนเงินนั้นเนี่ยก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง SM True เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีประกาศออกมา แฟนๆในตอนนี้ก็ต่างเสียดายมากๆ เพราะว่าไม่ได้เจอสาวๆ Red Velvet เนี่ยที่คอนเสิร์ตประเทศไทยมานานหลายปีแล้ว และตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่จะได้เจอสุดท้ายแล้วเนี่ยการถูกเลื่อนออกไปแบบนี้หลายๆ คนก็นอยก็ fail เหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วลัฟวี่ทุกคนเข้าใจได้ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากให้สาวๆนะพักรักษาตัวให้หายดีทั้งจอยแล้วก็ทั้งเวนดี้เลย รวมไปถึงอีก 3 คนด้วยนะครับไอรีน เยริ ซึนกิ อยากให้รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดี เพื่อเจอกันใหม่ในครั้งหน้านั้นเนี่ยจะได้เต็มที่สุดๆ แล้วก็จะได้เจอกันทีเดียวแบบครบวงทั้ง 5 คนเลย เพราะ Red Velvet เนี่ยต้องมี 5 คนเท่านั้นถึงจะเป็น Red Velvet ที่สมบูรณ์แบบนะครับเหล่าลัฟวี่ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้นะครับใครที่ซื้อตั๋วไปแล้วบ้าง เป็นยังไงบ้างนะครับรู้สึกยังไงมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาร่วมอวยพรให้กับเวนดี้แล้วก็จอยนะครับให้หายดีเร็วๆ แล้วกลับมาเจอกับแฟนๆทุกคนเร็วๆกันด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.